โอ้โห ทุกคนครับ ถ้าใครได้เห็นข่าวตอนนี้นะครับโรมิโอลาเวียนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานแล้วนะว่าโรมิโอลาเวียนะครับเลือกเชลซีเหนือลิเวอร์พูลนะครับและคาดว่า เจ้าตัวนะครับจะราคาประมาณ 50 ล้านปอนด์บวกบวกๆนะครับจากโรมาโน่รายงานนะ ซึ่งดีลนี้เป็นดีลที่แบบลิเวอร์พูลนะส่วนตัวผมนะผมมองว่าลิเวอร์พูลแม่ง มีความกระหายที่อยากได้มากๆเลยเนี่ยเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับแห้วไกเซโดมาไปแล้วนะจากเชลซีนะครับเพราะว่าเชลซีแย่งทางด้านของไกเซโดเรียบร้อยนะ แต่ว่า คือผมช็อกเหมือนกันนะที่โรมาโน่รายงานตอนนี้คือเวลาประมาณ5ทุ่ม 40นะครับที่โรมาโน่รายงานคือรายงานตามที่ผมบอกไปอะแล้วแบบลิเวอร์พูลจะเสียลาเวียอีกแล้วเว้ยนี่คือดีลที่ลิเวอร์พูลแบบให้ความสนใจเป็นอย่างมากอันดับหนึ่งของกองกลางตัวตัดเกมเลยนะเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กองกลางตัวตัดเกมเท่าที่ดูจากเชลซีนะคือแบบโอ้โหพลาดหลายอย่างมากๆ แล้วก็แบบโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะแห้วอ่ะคือแบบอาจจะไม่มีนะ แต่ว่ามีรายงานอยู่นิดหน่อยนะครับว่าเชลซีตอนนั้นนะ คาดการว่าจะเอาไกเซโดพร้อมกับลาเวีย แต่ว่าผมคิดว่าลาเวีย ถ้าแบบจะเอาลาเวียมาถ้าเชลซีนะจะเอาลาเวียมานะครับ คาดว่าน่าจะ มีผลกระทบต่อตำแหน่งของคอนเนอร์กาลาเกอร์อย่างแน่นอนนะ แต่ว่าเชลซีได้ตกลงแล้วก็เอามาจริงนะครับ ตอนนี้นะ คาดการณ์ว่า 50 ล้านปอนด์นะ ก็ถือว่า ราคาก็สูงอยู่นะ แต่ว่าเอามา 2 ตัวผมว่ากาลาเกอร์น่าจะได้ออกอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาทางด้านของลิเวอร์พูลต่อนะ ก็คือแบบเสียลาเวีย เอ้ยไม่ใช่เสียไกเซโดแล้ว แล้วลาเวียเนี่ยคือยังจะพลาดอีกนะ แต่ไม่ใช่เลยนะ คือแบบตามจริงอ่ะลิเวอร์พูลแม่งยื่นข้อเสนอไปหาทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะเว้ยแล้วแบบทางสโมสรก็ตอบตกลงแล้วนะทุกคนครับ แต่ว่าคือเจ้าตัวนักเตะอ่ะคือแม่งเลือกไปอยู่เชลซีเลยนะเว้ยแล้วแบบเลือกทีมแล้วก็แบบขอไปอยู่เชลซีเลยนะคือแบบ โอ้โห แฟนลิเวอร์พูลตอนนี้ถ้าใครได้เห็นแบบนี้นะ น่าจะแบบเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะ คือแบบไกเซโดก็เลือกไปอยู่เชลซี ลาเวียก็เลือกไปอยู่เชลซีแบบนี้อีกคือแบบ โอ้โห ผมสงสารแฟนลิเวอร์พูลจริงๆนะครับตอนนี้นะเออแต่ว่าไม่ใช่อะไรคือแบบ โอ้โห ล่าสุดนะครับเชลซีนะครับต้องการให้มอยเซสไกเซโดและก็ โรมิโอลาเวียนะประกาศเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับโอ้โหคือแบบไม่เกินสัปดาห์นี้แหละเอาง่ายๆ แล้วแบบน่าจะมีโอกาสได้ลงแข่งขันในนัดที่ 2 นะครับ ก็ถ้าพูดถึงลาเวียนะทำไมของลิเวอร์พูลถึงอยากได้แล้วก็เชลซีถึงอยากได้นะครับ ก็ ลาเวียนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับทำหน้าที่คอยปัดกวาดจากเกมรุกอะก็เหมือนแบบทางด้านของไกเซโดแหละ แต่ว่าลาเวียเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่แบบขึ้นเกมก็ได้นะครับ เหมือนเอนโซอ่ะเอออะไรแบบประมาณนั้นนะครับ ก็วางบอลยาวก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วย เป็นแบบตัวปัดกวาดเกมรับ แต่ว่าสไตล์อาจจะแตกต่างจากไกเซโดนะ เพราะว่าลาเวียเนี่ยเป็นคนที่แบบอาจจะดุดันแล้วก็แบบ มันคือแบบสไตล์มันไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันรับเหมือนกันนะครับมันเป็นแบบตัวกองกลางตัวรับเหมือนกันแล้วก็ขึ้นเกมได้อะไรได้นะครับส่วนตัวของลาเวียนะก็มีความขยันอยู่อย่างมากเลยนะก็ถ้ามาแบบนี้คือแบบกาลเกอร์อาจจะโดนปล่อยตัวไปนะสำหรับอันนี้นะครับผมมองว่าเอาจริงนะเชลซีคือไม่ต้องเอาก็ได้นะเดี๋ยวนี้ส่วนตัวผมถ้าผมเป็นแฟนเชลซีนะผมมองว่าเชลซีอ่ะไม่ต้องเอาก็ได้เว้ยเดี๋ยวนี้เอาจริงไหม คือแบบกาลเกอร์ยังใช้ได้อยู่นะนัดที่แล้วแม่งก็ยังเล่นแบบอย่างดีนะถึงแม้ว่าครึ่งแรกอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ผมว่ากาลเกอร์เนี่ยเป็น backup ให้กับทางด้านของไกไซโดได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ลาเวียมแล้วก็ถือว่า win-win กันไปนะครับนี่ครับถ้ามาแบบนี้นะก็คงจะเป็นไกไซโดเอนโซแล้วก็ลาเวียกาลเกอร์ก็น่าจะโดนปล่อยนะครับประมาณนั้นนะส่วนทางด้านของชูบูเบงก้าก็น่าจะเป็น backup ทางด้านของเอ็นคูนะเพราะว่าเอ็นคูเจ็บไปนะครับแล้วก็ ชูบูเบงก้าเนี่ยคือสไตล์มันคนละอย่างกับ สองกองกลางตัวนี้นะสไตล์แบบแตกต่างจากไกเซโดแล้วก็ลาเวียนะครับเพราะว่าชูบูเบงก้าเป็นกองกลางตัวสไตล์แบบ CAM อ่ะทุกคนกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งครับคือเชลซีนะครับล้มเลิกดีลของไทเลอร์อดัมนะครับหลังจากเข้ารับการตรวจร่างกายโดยอาการบาดเจ็บนะครับไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นการตัดสินใจที่ลงทุนกับโรมิโอลาเวียและมอยเซสไกเซโดนะครับจากโรมาโนรายงานล่าสุดนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นดีลที่แบบเจ็บแสบของแฟนๆลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดีลนี้ ผมมองได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลจริงจังแล้วก็จะเอานะครับแล้วก็ยื่นไปจริงๆแล้วนะครับ50ล้านปอนด์แต่ว่า ตัวนักเตะอ่ะคือแบบไม่เลือกลิเวอร์พูลเว้ยคือแบบอันนี้ผมไม่ได้แบบจะด่าหรือว่า discredit ของทางด้านของแฟนๆลิเวอร์พูลนะแต่ว่าผมไม่ได้อวยทีมตัวเองด้วยนะครับผมเป็นกลางสุดๆเลยนะคือแบบ ตามข่าวที่มันรายงานออกมาจริงอ่ะคือแบบลาเวียเลือกเชลซีนะครับผมก็งงเอ๊ะ โอ้โหนี่เป็นแบบถ้าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะผมคงจะเจ็บจี๊ดแล้วก็เจ็บแสบมากเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหกลางรับไม่ได้แล้วแบบลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลนี้มีปัญหากับกลางรับจริงๆนะ คือแม่งแบบโอ้โหผมยังสงสารจริงๆนะครับแล้วก็ตามนั้นนะครับตกลงก็คือลาเวียได้ไป เชลซีแล้วนะครับแต่ยังไม่ here we go นะแต่ว่าตกลงค่าตัวตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณดูครับก็ประมาณนั้นเลยครับสำหรับข่าวลาเวียกับเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะแม่งแบบ ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนะแบบมีเกี่ยวโยงกันมา2ดีลเลยนะครับลิเวอร์พูลน่าจะแบบโอ้โหมันไส้เชลซีเหมือนกันนะผมว่านะแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะแบบ เจ็บใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่อะไรมากนะครับคนผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งนักเตะมันก็เลือกมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็สำหรับข่าวลาเวียผมก็อัปเดตให้เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามหน่อยนะคนดูครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ ช่อง คันปากฟุตบอลนะครับขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ